แล้วก็สวัสดีนะครับพบกับผม DJ อาคาร่าอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็มาแนะนำ เกี่ยวกับการเล่น DJ กันอีกตอนหนึ่งนะครับ กับตอนที่มีชื่อว่า EQ หรือ Equalizer สำหรับ EQ หรือ Equalizer นั้นเนี่ยมันง่ายๆเลยก็คือ เกี่ยวกับการปรับย่านเสียงนะครับผมก็อย่าง ทั่วไปเนี่ยธรรมดาเนี่ย EQ Equalizer เนี่ยที่เราเห็นก็คือจะหน้าตาเป็นอย่างนี้ นะครับ ก็คือ อย่างในรถยนต์หรือว่าอย่างเครื่องเสียง เวทีนะครับเขาก็จะมีปรับไอ้พวกนี้กันก็คือ ให้ปรับว่าเป็นย่านๆ เอาย่านไหนขึ้นย่านไหนลงมีเครื่องวัดกราฟอะไรก็ว่าไป ประมาณนั้นนะครับผม แต่สำหรับ DJ เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีอยู่ 3 ย่าน 3 จุดเนาะ3 band ก็จะเป็นตรงนี้ low mid high นะครับอย่างบนเครื่อง controller ก็นี่ปรับก็เป็นอย่างนี้ นะครับ สำหรับย่านความถี่เสียงเนี่ยหรือ EQ เนี่ยก็ง่ายๆเลยเนี่ยเรา ไปหาดูเพิ่มเติมได้ที่ ตรงนี้นะครับ เนี่ยเรา search ใน Google ก็ได้ Club Track Frequency Map นะครับมันก็จะบอกเกี่ยวกับว่าย่านความถี่ไหนเนี่ยในเพลง Dance Music เนี่ยหรือเพลง EDM อะไรของเรา เนี่ยมันใช้เครื่องดนตรีอะไรบ้าง ถ้าเกิดเราฟังเพลงบ่อยๆ แล้วก็เราจำเครื่องดนตรีได้ว่าเอ้ยไอเพลงเนี้ย เสียง snare ตัวเนี้ยมันคือย่านเนี้ยเวลาเราปรับ EQ หรือปรับ Frequency เนี่ยมันก็จะฟังแล้วมันจะเคลียร์มันจะลื่น นะครับ ก็คือถ้าเราปรับเก่งๆเนี่ยมันถึงขนาดที่ว่า มีอาชีพที่เรียกว่า Sound Engineer ขึ้นมาได้เลย คราวนี้ก็เดี๋ยวผมจะ ลองตัวอย่าง นะครับ mix เพลงสัก 3 เพลงโดยการปรับ EQ ดูนะครับ เป็นเพลงสไตล์ House ก็ลองดูกันว่า ปรับแล้วเนี่ยมันทำแล้วฟังแล้วมันลื่นหูได้ขนาดไหน นะครับ เดี๋ยวจะมีการ test การปรับ EQ ให้ฟังกันด้วย อ่ะ ลองกันดู อย่างย่านนี้ที่กดลงไปก็คือเป็นย่านต่ำ ก็จะไม่มีเสียงกลองไม่มีเสียงเบส อย่างอันนี้ก็จะเป็นย่านกลางนะครับ ก็จะเป็นเสียงคอรัสเสียงร้อง เสียงคอร์ดดนตรีอะไร อย่างอันบนสุดเนี่ยย่าน high ย่าน high ก็คือจะเป็นเสียงพวกเสียงชิกชิกแช็กแช็กเสียง hi-hat เสียง shaker อย่างเงี้ยนะครับ
Went a little crazy when I ran into you. What were you expecting I was gonna do? So are you ready for the show tonight, baby? Baby. All you party people, won't you get on the floor? Show me what you got, give me a little more. Gotta get this party
เนี่ยหลาย ๆ ครั้งที่เรา
clear.
เห็น DJ เขาปรับ EQ ปรับอะไรตรงนี้นะครับ ตอนเพลงเล่นเนี่ย
I'm just
ก็คือเขาอาจจะเพิ่มรายละเอียดของเสียงบางส่วนนะครับ เดี๋ยวผมจะลองปรับให้ฟังดูอ่ะ
Yeah, I'm just so addicted to you, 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 to you. It's all around you. It's in the 1 and 4. Feel the beat inside you. It's all around you. It's in the 1 and 4. Feel the beat inside you. I'm addicted. Feel the beat, feel the beat, feel the beat inside you. I'm addicted. Feel the beat, feel the beat, feel the beat inside you. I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 'm addicted. Getting hotter when I'm looking at you. You got that kind of fever all around the room. So let it burn me up tonight. I feel I feel it. DJ, get it funky, give me what I need. Give me that kind of music on the 1 and 3. Pull it back and roll it up and let it out. Just drop it. Just drop it.
Time can't keep waiting. This world we created is destiny. We should have seen it. It's all that we needed is empty. Take it a bit closer. I hope it's not over. I can't be. I have done it for better. Can you understand my plea? Music rise up. It's a moment. It's a feeling you can't hide. Music rise up. It's protection. It's perfection. It's my life. Music rise up. It's a moment. It's a feeling we describe. Music rise up. It's creation. Salvation. We can't hide. Music rise up.
และนี่ก็เป็นตัวอย่างคร่าวๆนะครับผมว่าการปรับ EQ เนี่ย มันปรับแล้วมันเกิดผลยังไงได้บ้างนะครับผม ก็ไว้ไปลองทำกันดูนะครับ แล้วก็สำหรับเทปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ แล้วก็ท่านใดที่สนใจติดตามชมวิดีโอของผมนะครับ ก็อย่าลืม Subscribe กันได้ที่ YouTube Channel นะครับ AKRA Channel นะครับผม แล้วก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ